วันนี้เรามา Seoul Station นะคะ ที่นี่ก็จะมีทั้ง Lotte Outlet แล้วก็ Lotte Mart เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ Lotte Mart นะคะ มาทำงานกันค่ะ สถานี Seoul Station ก็เป็นสถานีรถไฟนะ มี เค ที เอ็กซ์ ด้วยถ้าจะไปปูซานก็มาขึ้นที่นี่ ความเร็วสูง ไปค่ะ เรามาเดินช้อปปิ้งใน Lotte Mart กัน
เจี๊ยบสนใจแผ่นนะนก
ไหนไหนไหนมาดู แผ่นซักผ้าใช่ไหมคะ มันจะมีแผ่น มันจะมีแผ่นซักผ้าหอม เอ่อ รอบที่แล้วนกกับมดซื้ออะไรไม่รู้เป็นกล่องๆจำไม่ได้ เออ ตอนนั้นน่าจะเน้นว่าซื้อมันถูก แผ่นซักผ้าหอมนะคะ เอาไว้ใส่อบผ้า อ๋อ นี่ไงเขาเขียนว่า
เฮ้ยน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ฝาหน้า ฝาหน้าด้วยนะ ยาสีฟันค่ะ ราคาสามร้อยตกหลอดละร้อย ที่เมืองไทยก็ขายนะ รองเท้าใส่ในห้องน้ำอ่ะ
เออ น่ารักจริงว่ะ น่ารักเนอะ
รองเท้ากันลื่นอ่ะ รองเท้ากันลื่นอ่ะ อันนี้เป็น แลคโตฟิต แลคโตฟิตนะคะ ก็คือโปรไบโอติก หมื่นเก้า กินดีไม่หนา เครื่องดื่มต่างๆนะคะ ถ้าพี่ซื้อแคปซูลเนี่ยที่นี่ถูก
กำลังเลงค่ะ
ที่บ้านใช้เครื่องนี้เหรอคะ
ใช้เนสเปรสโซ่ค่ะ
อ่า
มีเลือกเยอะมากเลย
ใช่ใช่ มันมีหลายยี่ห้อ มีสตาร์บัคมีอะไร ในนี้ถูกสุดละ
มีกลิ่นเบอร์รี่ น่าสนใจ
อืม แคปซูลเพียบเลย กาแฟคามุนะคะ คานุของกงยู เป็นกาแฟดำกับลาเต้ ซื้ออะไรดี คอมบูชานะคะ อันนี้ ช่วยขับถ่ายดีจุลินทรีย์ดี อันนี้น่าจะอร่อยนะ mix berry อันนี้ของน้องที่เล่น ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า นะ เอ๊ะ คอมบูชาเบอร์รี่ เอ๊ะ แบบนี้ถูกกว่า
วันนี้ทำงานหนักมากค่ะ ทำงานแต่เช้าเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขบวนแถวค่ะ <laughs> หมดแรงอะไปต่อ
หมดแรงอะไรให้กินข้าวตั้งเยอะตั้งแยะแล้ว
ไปต่อ ยังไม่ถึงเวลาเสร็จสิ้น แต่ละคนก็ไม่ย่นยอไปกว่าใครนะคะ ไม่ธรรมดาไม่น้อยหน้ากัน ยังไม่รู้จะกลับบ้านยังไงเลยเนี่ย สมบัติ
โซนนี้มาม่านะคะ ดูดีกว่า คาวบี้รสเห็ดทรัฟเฟิล ไปลอก คุณนกไปลอกกาแฟพี่หน่อยมาค่ะ ถั่วอยู่ตรงนี้ฮะ มากองกันที่ถั่วนี่คะ เขาขายห้าแพ็ค สองหมื่นวอน เลือกได้ว่าจะกินรสอะไร นี่รสอะไร เค้กแครอท รส เอ่อ Starlight รส cookie and cream รส onion cherry อันนี้อร่อย อันเนี้ย ชาไข่มุกเนี่ยอร่อย แล้วก็ อันนี้รส อินเจียวมิเป็นถั่ว corn เป็นข้าวโพด อันนี้ honey butter แล้วก็วาซาบิ ขนมช่วงนี้ Hershey โอ้ทอขนมห่อใหญ่มากเลย อุ้ย แปดสิบสองก็คือหยิบมาแล้วนะ ลายช็อกโก้พายค่ะ โอ้ ไม่รู้อ้าว หรือซื้อบราวนี่ฝากทีมเราดีนะ เขายังชอบกินกันอยู่ไหม เอาไป อะไรที่ ทีมจะชอบกินอีกนะ ขนมกรอบๆนี่ไง รสอะไรอ่ะ ถุงใหญ่ไปไหม โอ้ ขนมเต่าอ่ะรสอะไร อันนี้ออกแนวช็อกโกแลต ขนมเพิ่มเติม อะไร อุ้ยนี่ไง ชูโรส ห่อมันใหญ่เกิน ทำไมไม่มีรสต้มยำหนอ เดี๋ยวไปตามหาให้นะครับ อันนี้เลย สาหร่าย เจลลี่ฮาโลวีนฮาโลวีน เยลลี่น่ากินนะ เคย
นกเคยกินเหรอ
ที่ เอ่อน้องไม่เคยกินแต่ว่าน้องเห็นเขาซื้อกัน
ไม่เคยเคยกิน ไม่เนี่ยก็ซื้อไปหลายอย่างมากเต็มรถ
สาหร่ายสาหร่ายสาหร่าย พี่เจี๊ยบไปไหนเนี่ย
ไปสองตัวจะไปไหนอะสองตัว
เรายังไม่ได้ดูผลไม้เลยนะ
อันนี้สาลายค่ะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ซอยนี้ค่ะ
ทำไมวันนี้ไม่มีให้ชิม
อันไหนของพี่ก้องอ่ะ ไม่พอ
อันไหน
ไหน
ไม่ไม่พี่จะเอาอันไหน
สาหร่าย
ดูสาหร่าย พุทรา องุ่นยังไงดี ลูกพีช องุ่นเคียวโฮ ลูกพับอีหน่อยอยู่นี่ค่ะมันอยู่ในตู้เย็นเนี่ยค่ะ มีแบบนี้ด้วยนะ มีแบบนี้ด้วยพี่หน่อย
มันแข็งโป๊กอย่างเงี้ย
โหลูกใหญ่
มันคือทั้งลูกเหรอ
อืม
มันคือทั้งลูกเหรอ
อืม
อ้าวแล้วมันในนี่แล้วเหรอ
นี่ก็คือเขาใส่ตู้เย็นแช่มา
ไม่แล้วมันเอางงมันตากแห้งแล้วเหรอ
อันนี้ อันนี้ไอซ์อันนี้
มีความมีความคุยกันว่าเอาหรือไม่เอาดีเอาดูสมาชิก กินลูกเดียวนะเฟ้ย มันไม่มีไซส์เล็ก ไม่ได้ว่า
น่ากลัวมากเลยทริปนี้ ล้มจมค่ะ จบไหมแม่ <laughs> ทำไมคอตกพี่นกจบไหมคะ
นกดูน้อยนะ
พี่นกดูน้อยสุดอ่ะ อันนี้ของพี่หน่อยพี่หน่อย
หน่อยแค่ชิ้นใหญ่
พี่หน่อยบอกว่าพี่หน่อยเน้นที่ขนาดปริมาณไม่เยอะ
แค่สาหร่าย
ไม่เยอะ <laughs> ไปดีกว่า
เลือกลูกที่มันแบบไม่งั้นมันไม่
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะคะรถใครจะใหญ่กว่ากัน
สรุปแล้ววันนี้พวกเราได้นั่งแท็กซี่กลับโรงแรมกันนะคะ เพราะว่าของเยอะมาก อย่าลืมกด subscribe ช่อง Little Bird Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วมาตามพวกเราไปเที่ยวกันต่อค่ะ